สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สี่จุดหนึ่งแปด นะครับ แผนผังนะครับแสดงการเดินทางจาก บ้านไปโรงเรียนของเด็กชาย A นะครับ เด็กชาย A ควรเดินทางด้วยเส้นทางใดนะครับ ถึงจะ ไปถึงโรงเรียนในระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับอ่ะดูแผนที่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จากบ้านของเด็กชาย A บ้านอยู่ไหนเนาะบ้านอ่าบ้านอยู่นี่นะครับ บ้านของเด็กชาย A อยู่นี่นะครับ ไปโรงเรียนครับ ก็จะเห็นว่ามันมีกี่เส้นทางครับอ๋อแค่จากแค่แยกอันแรกนะครับ มีกี่เส้นทางครับ มีสามเส้นทางนะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็ เส้นนี้นั่นเองนะครับ อ่า นะครับ แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดมาทางเส้นสีแดงนะครับ มาทางเส้นสีแดงนะครับ ก็มาจากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้ามาทางเส้นสีเขียวนะครับ ก็มาจาก ตรงนี้นะครับ มาจากตรงนี้ ทีนี้พอถ้ามาทางเส้นสีน้ำเงินมันจะมีทางแยกไปฝั่งนี้อีกนะครับ กับฝั่งนี้อีกนะครับ เอาแค่นี้ก่อนครับน้อง เอาแค่นี้ก่อน ดูสีน้ำเงินก่อน สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินมันมีแยกไปซ้ายใช่ไหมครับ กับสีน้ำเงินมีแยกไปขวานั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าจากบ้าน ไปถึงสถานีขนส่งแล้วเลี้ยวซ้ายที่สวนสาธารณะครับ กี่เซนครับ ไปทางซ้ายนะครับ ก็คือ หนึ่ง กับ หนึ่งจุดห้า เป็น สองจุดห้า เซนนั่นเองนะครับ แล้ว ถ้าเป็นทางขวาครับ หนึ่ง เซนกับ สอง เซนเป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ เป็น สาม เซนนั่นเองนะครับ สาม เซนนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่เขียนไว้ หนึ่ง บวก หนึ่งจุดห้า นะครับ ได้เท่ากับ สองจุดห้า อย่างนี้ดีกว่า หนึ่ง บวกเท่าไหร่ครับ หนึ่ง บวก สอง ได้เท่ากับ สาม นะครับ ต่อไปครับ ดูเส้นสีแดงครับ เส้นสีแดงนะครับ ไปทางตลาดสดนะครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่ง หนึ่งป่ะ อ่า หนึ่งนะครับ หนึ่ง กับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสอง นะครับ หนึ่ง บวกด้วยเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็บวกด้วย เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ สีเขียวครับ ไปทางไหนครับ ไปทางสถานีตำรวจครับ ก็คือ เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า บวกกับสองเซนนั่นเองได้เท่ากับ สามจุดห้า นะครับ ดูนะครับคู่นี้ ดูนะครับคู่นี้ ปลายทางเดียวกันนะครับคู่นี้กับคู่นี้ปลายทางเดียวกันแล้วก็คู่นี้ กับคู่นี้ปลายทางเดียวกันครับใช่ไหมครับ อ่านะครับจะสังเกตว่านะครับ ถ้า ถ้าเราไปทาง ไหนครับ ถ้าเราไปทางถ้าเรามาทางสวนสาธารณะนะครับ โดย โดยที่เรามาเส้นนี้ก่อนเส้นเส้นนี้ก่อนนะครับเรามาเส้นนี้ก่อน นะครับโอ้ สีแดง ถ้าเรามาทางสวนสาธารณะครับโดยมาทางเส้นนี้ก่อนนะครับหนึ่งบวก หนึ่งจุดห้า เนี่ยครับ เห็นไหมครับมาหนึ่งบวก หนึ่งจุดห้า นี้นะครับ อ่านะครับ มาตรงนี้นะ มันก็จะเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาทางนี้มาหนึ่ง มา ศูนย์จุดห้า แล้วก็มา ศูนย์จุดสอง นะครับมันแค่เท่าไหร่เองครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางนี้ตัดทิ้ง นะครับเอาทางนี้ครับ ต่อไปนะครับถ้ามาทางไหนครับ ถ้ามาทางเส้นสีเขียว คือถ้าเรามา ตรงมาแล้วก็มาทางนี้ ทางนี้นะครับหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งบวกสองนะครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกสองได้สามนั่นเองแต่ถ้าเรามาทางข้างล่างครับได้ หนึ่งจุดห้า บวกสองนะครับมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับมันจะได้ สามจุดห้า แล้วนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ต้องที่มาทางผ่านสถานีตำรวจตัดทิ้งเลยเหลือทางไหนครับ เหลือทางไหนครับสถานีตำรวจตัดทิ้งเลยเหลือทางไหนอ่าเหลือทางนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วมาต่อครับถ้ามาทางตลาดใช่ไหมครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับมาทางตลาดมาทางสวนมาผ่านสวนสาธารณะนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด แล้ว เส้นสีแดงนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะครับบวกกับอีกเท่าไหร่ครับไปถึงโรงเรียนสวนสาธารณะไปถึงโรงเรียน สามจุดห้า นั่นเอง ได้เท่ากับ เจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง นะครับทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้ ห้า ห้าจุดสอง นะครับอ่าต่อไปครับ ดูอีกทางหนึ่งครับ ทางนี้เรามาทางนี้ใช่ไหมครับหนึ่งบวกสองได้สามใช่ไหมครับอ่าเรามาทางสามเซนนะครับเรามาทางหนึ่งบวกสองนะครับได้สามนะครับแล้วก็บวกอีกเท่าไหร่ครับจากโรงพยาบาลไปถึงโรงเรียนบวกอีกสามได้เท่าไหร่ครับได้หกอ่าน้องๆระยะทางไหนมากกว่ากันครับ ไอระยะทางไหนสั้นกว่ากันครับ อ่าทางนี้นั่นเองนะครับทางสีเส้นสีแดงนั่นเองนะครับก็คือทางทางที่ไปผ่านตลาดสดนั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ สรุป ทางที่สั้นที่สุดนะครับ ทางสีแดงครับ ทางนี้นั่นเองนะครับทางสีแดง นั่นเองนะครับก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวก ศูนย์จุดห้า นะครับบวก ศูนย์จุดสอง แล้วก็บวกด้วย สามจุดห้า นั่นเองนะครับสั้นที่สุดนั่นเองนะครับ ช้อยข้อไหนครับ ตลาด ตลาดนะครับแล้วก็อะไรครับวัดนะครับแล้วก็สวนนั่นเองนะครับ แล้วก็อะไรครับโรงเรียนนะครับอ่าโรงเรียนอันไหนสั้นที่สุดครับอ่ะช้อยข้อไหนครับ ตลาด นะครับเอาเริ่มที่บ้านก่อนนะครับเริ่มที่บ้านนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันเริ่มที่บ้านก่อนนะครับบ้านนะครับไปตลาดไปวัดไปสวนไปโรงเรียนนะครับบ้านนะครับไปตลาดไปวัดไปสวนไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นตอบช้อยข้อหนึ่งนั่นเองครับ อ่าเป็นคำตอบครับ ทางสีแดงนั่นเอง นะครับสั้นที่สุดครับ